เฮ็ดหยัง
ย่างออกโตปัส
<laughs> ไหนออคโตปัส
นี่
<laughs>
หมักแล้ว
เอาบางเช้าก็กิน ตอนแลงก็กินอีก
มันเหลื
<laughs> บ่แม่นอันนี้เอาไว้แต่ผัดกะเพรา <laughs> ก็ยังเอามาย่างอีก
อย่างกินเบิดโลด คร้านเฮ็ด
<laughs> เอาคือบ่ย่างอะ
รอให้มันร้อนเต็มที่ให้มันทั่วถึงก่อน
บ่
ล้างให้เหล็กมันออกสนิมออก
อืม
เหล็กเป็นสนิมมันย่างโดน อยู่ห้องเช่าอะแดปเอา
อืมเว้า
วิธีเอาตัวรอดช่วงยุคโควิด ปิ้งย่างบ่ได้กิน ชาบู มึงสิมีโควิดบ่มีโควิดมึงก็บ่ได้แดกเงินกู <laughs> เพราะว่ากูไม่มีเงินไปแดก
บ้าซื้อมาให้
เราสิย่างแบบใด ย่างแบบเอาข้างบนหรือเอาย่างเป็นหีบปิ้งเอา ย่างแบบย่างแบบปิ้งปลานะ
บ่รู้นำเจ้าแล้ว ย่างเอา
ย่างแบบปิ้งปลา ง่ายดี
ง่าย ย่างแบบปิ้งปลา
นี่เขาบอกปิ้งปลาหมึกของแท้
บ่แม่นย่างอะ ปิ้งปลาหมึก
โอ้ ว่าน้อยน้อยบ่น้อยเด้อ หีบเดียวบ่พอเด้อเจ้า
ย่างกินผู้เดียวก็เป็น
เหี่ยเด้อเหี่ยเลยห่ามึง
วายวาย
ไหม้มื้อเช้าไปไสเบิด
อืมเบิดแล้ว
หนวดมันสิเหี่ย
<laughs> เละเบิดห้อง
โอ้ย มื้อเช้ากับนี่อันใดเละกว่านี้
อ้าย เอาผ้าไปซักแหน่ล่ะบัดเอาถูแล้ว มันก็เหลืองน้ำหมักอะ จวด
สวัสดีครับผมแบกิว วันนี้เราติดเกาะ
เอาไป
อะไรวะ
อืม
รีวิวแบบแบกิวอะ
เออ รีวิวแบบนี้เด้
วันนี้ผมตกหมึกมาจากอ่าวเอ่อ
แล้วติ
ทะเลแปซิฟิก เราติดเกาะมาสามวันแล้ว ช่วงนี้เราหิวมาก วิธีการเอาตัวรอดของอ่าวแปซิฟิก คือกำตังแล้วเดินไปตลาด
อือหือ
นี่นี่นี่
กลับด้านดิ
แบ แบกิวยังมันยังบ่นี่เลย เย็ดโด้
ช่วงนี้เราติดเกาะเมื่อเช้าก็กินไปแล้ว ไม่เบื่อเหรอ
ธรรมดามันต้องธรรมดาต้องสูงหน่อยๆนะ
กลับด้านดิ
ไม่สุกเลย
โอ้
โอ้ซาร่ามันยอดมาก โอ้เป็นสาวน้อย น้ำจิ้มเราหมดได้ยังเมื่อเช้า
<laughs> ยัง
โอ้เป็นสาวน้อยมันยอดมาก เลือดแม่คอหัก เศร้าเศร้าเศร้ารีวิวอ่านแล้ว
<laughs> เอาการรีวิว
โอ้ยอย่าโดดเฮียเฮียดิ
โอ้ย
ล่างเหรอยังล่าง
<laughs> มันเป็นตากินได้บ่ล่ะ
แซ่บก็ใส่หม้ออบอยู่
มันสิ บ่
มันสิมันสิมี
หม้ออบมันนั่นมัน
มันสิมีกลิ่นไหม้กลิ่นของถ่านขึ้นมา
อืม หม้ออบมื้อเช้ามันบ่แซ่บ มันเหลวนะ
เหมือนมันบ่สุกด้วยแหละมันซะว่า
อืม โหวันนี้ใครติดเกาะเนี่ย <laughs> เสียดายถ่านคือใส่หลายกะด้อกะเดื้อแท้ว่าแม่นสิ อั่น นึ่งข้าวเว้ย เสียดาย
โอ้ของซื้อมันซาวบาทยังบ่ได้เบิดอยู่สามปีแล้ว นี่เสียดายเตียก
<laughs> ยุคประหยัดเว้ย เรายุคประหยัดเราต้องประหยัดทุกอย่าง <laughs> ถ่านก็ต้องประหยัด
โอ้ใช่มันเยี่ยมมากสาวน้อยเธอดูฉันสิ
โอ้ยทำไมเธอเพิ่งนึกได้ต้องเปิดไฟ
ไฟบ่ติดอีกเย็ดโด ใช่แต่ดูกลิ่นมันสิมันหอมยั่วยวนขนาดไหนซาร่า
<laughs>
โอ้